ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มป๋ายนะครับผมเนาะ ปะกั๋นแหมแล้วในเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> ในช่วงใจ๋ซามยามดึกเหมือนเดิมนะฮะ คืนนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งแก๋งบะหนุนนะครับ แก๋งบะหนุนบ้านเฮาเนี่ย แล้วก็วันนี้นะครับ ผักละนี่ผมจะบ่ใส่เป๋นมัดเป๋นเค็ดเป๋นเครือเนาะ เฮาจะใส่เป๋นไซส์เอาละกั๋นนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ บะหนุนตี้เฮาเอามาแก๋งนี่ หื้อเลือกแก่นตี้มันบ่แก่ล้ำไป แล้วก็บ่หนุ่มล้ำไปนะครับ เอามาพอร้ายพอดีนะฮะ ถ้าสมมุติมันแก่ล้ำไปเนี่ย ในมันจะแข็งนะครับ แล้วเฮาก็จะกิ๋นบ่ได้นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เฮาก็จะทำก๋านปอกเปลือกบะหนุนนะครับ แล้วก็ผ่าอี้นะ แก๋งบะหนุนนี่มันแก๋งได้หลายแบบนะครับ จะเยียะเหมือนผมนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสับเอา สับก็คือเหมือนตี้เปิ้นเยียะกับบ่าก๊วยเตดอะ ก่อนตี้เปิ้นจะเอาไปต๋ำนะครับ ก็คือเอามีดสับๆๆๆๆ เอา แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเลยนะครับ ผมมักแบบนี้นะครับ มันกรอบ มันอร่อยกว่าเยอะเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะครับ ก็ใส่กระดูกหมูนะครับ บะหนุนบ่ต้องนักก็ได้ กระดูกตี้ต้องนักๆ นะฮะ <laughs> ต๋ามสเต็ปเลยนะเจ้า <laughs> ก่อนเฮาจะมาใจ๊ เฮาก็ล้างให้ก่อนนะครับผมเนาะ อ่ะ ถ้าเฮาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ตั้งน้ำหื้อมันฮ้อนๆ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะครับ ในระหว่างตี้รอกระดูกหมู เฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริกแก๋งเมืองนะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ หอมขาวนะ ต๋ำไปเรื่อยๆ โอ้ย สะเด็นหั้นอันละขว้างเหียนะครับ เฮาก็จะต๋ำไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่าทุกอย่างมันเข้ากั๋นเนาะ แล้วก็ใส่กะปินะครับ กะปิเสร็จปุ๊บต๋ำต่อนะครับ แล้วก็จะใส่เป๋นหอมแดงลงไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็ต๋ำต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ต๋ำอันนี้ก็ก้อยต๋ำหน่อย เดี๋ยวมันแสบต๋านะฮะ ต๋ำไปหื้อมันเหลียกๆ เลยนะครับ ถ้ามันเหลียกแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน้ำพริกแก๋งเมืองนะครับ มันคือไอ้ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วเดียวกั๋นเลยนะจ๊ะ ใผมีก็ใจ๊ได้เลย บ่ต้องไปเสียเวลาต๋ำนะครับ หลังจากตี้ต๋ำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาน้ำพริกเนี่ยเอาลงไปแตวในน้ำต้มกระดูกเลยนะครับ เมนูนี้บ่ต้องผัดนะครับ เฮาจะเอาต้มไปตวยกั๋นเลยนะครับผมเนาะ ถ้าน้ำพริกมันเริ่มฮ้อนแล้วนะครับ เฮาก็ใส่บะหนุนลงไปเลยนะครับ แล้วก็พยายามเอาปากเนี่ยกดๆๆ ลงไปเนาะ หื้อบะหนุนมันแจ้น้ำอ่ำๆ นะครับ ถ้าบ่อั้นแล้วนะ มันจะบ่ค่อยสุกนะครับ เฮาก็จะทำก๋านต้มต่อไปเรื่อยๆ นะครับ น้ำล้างครกนี่ก็ใส่ไปเหียนะครับ ต่อไปนะครับ ผักตี้จะใส่ในเมนูแก๋งบะหนุนนี่มันจะมีผักอยู่สองสามอย่างนั่นนะ ตะกี้ก็คือผักแคนะครับ หรือว่าใบชะพลูนะจ๊ะ อันนี้เป๋นผักละนะครับ หรือว่าชะอมนั่นเองเนาะ ใบชะพลูนี่นะครับ หรือว่าผักแคเนี่ยนะ ผักปูลิงเนี่ยนะครับ เฮาก็จะล้างดีๆ ผ่อปื๊นใบมันหื้อดีๆ นะครับ มันจะมีเพลี้ยนะ แล้วมันน่าเกลียดมากๆ นะฮะ ต่อไปก็จะเป๋นมะเขือส้มนะครับ ล้างสะอาดๆ หน่อยเน่อนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เป๋นผักตี้เอาไว้ใส่แก๋งบะหนุนทั้งสามอย่างของเรานะครับ ผมจะใส่ฮ้าลงไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้เนาะ เฮาก็เอาฮ้าแตวๆๆ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงเจ้าเก่าเหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็จะเป๋นน้ำป๋านิดหน่อยนะครับ หลังจากใส่ทุกอย่างแล้วนะครับ เฮาก็จะคนทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นก่อนนะครับ ถ้าบ่อั้นมันจะค่อนเกมตี้เดียวนะ <laughs> แล้วเฮาก็จะละไว้หื้อจ๋นกว่าบะหนุนมันจะสุกนะครับ ถ้าบะหนุนมันเริ่มสุกเริ่มเปื่อยละนะ เฮาก็จะเอาผักทั้งหมดนะครับ ผักละ ผักแคนะครับ มะเขือส้มเนี่ย ไหลลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอาปากกดๆๆ ลงไปเลยนะครับ ไอ้ผักละนี่นะ ใผจะใส่เป๋นมัดก็ได้นะครับ ใผบ่ใส่เป๋นมัด ใส่แบบเป๋นเส้นเป๋นสายเหมือนตี้ผมเยียะนี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วแต่ว่ามักแบบไหนเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ แล้วก็ผักอย่างสุดท้ายตี้เฮาจะใส่ก็คือ นี่ครับ หอมป้อมต้นหอม ใส่ไปเลยหื้อมันหอมๆ นะครับ มันก็เป๋นแหมเมนูนะครับ ตี้ผมฮู้สึกว่าผมมักมันนะ <laughs> อร่อยมากนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ แก๋งบะหนุนของเรา นี่หน้าตาของแก๋งบะหนุน ควันจุ้งๆ นะครับ ผมจะตักหื้อทุกท่านผ่อก่อน โอ๊ย ตักยาก <laughs> ตักตางเพก็ได้ นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ แก๋งบะหนุนผมจะหื้อทุกท่านผ่อต๋อน 4 ทุ่มนี่แหละนะ มา เฮามาตักใส่ถ้วยกั๋นดีกว่านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ผมเหลือบะหนุนแห้งแก่น ผมว่าผมจะตำบะหนุนหื้อทุกท่านผ่อนะครับ ตำบะหนุนใส่หมูสับ กิ๋นกับแคบหมูลำๆ สักกำเมาะนะ <laughs> ใผตี้อยากแก๋งบะหนุนแบบนี้นะครับ แนะนำว่าหื้อแก๋งเมินๆ หน่อยนะครับ ถ้าบ่อั้นแล้วบะหนุนมันจะบ่ค่อยเปื่อยนะจ๊ะ มาถึงเวลาอันสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่งกำใหญ่ๆ แล้วก็จุ่มลงไปเลยสู มา เอเวอรี่บอดี้ ยอกนะฮะ 4 ทุ่ม <laughs> มาสูนะครับ ใผหันต๋อนนี้ก็กราบสุมาอภัยตวยกั๋นแล้วกั๋นนะครับเนาะ วันพูกลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ แก๋งบะหนุนนี่นะ กิ๋นกี่เตื้อมันก็ตึงลำนะครับ แล้วก็วันพูกผมจะลงคลิปตำบะหนุนหื้อทุกท่านผ่อเนาะ ว่ามันเยียะจะใด เมนูบะหนุนนี่นะ เยียะหยังมันบ่ใจ้ยากนะครับ มันยากอยู่อย่างเดียวต๋อนมันผ่านั่นนะเนาะ ยางมันติดมีดเบอะมีดเบอนะครับ โอ้โห เป๋นตุ๊กข์เป๋นยากกว่าจะเผี้ยวได้ อ่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ